ให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคะนึง รำพึงแต่เธอ
ตามฉัน
หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอน หากใครคอนจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอและมามาหา หากวันนี้เขาคงทำเธอ ผิดหวัง หากวันนั้น ฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้
เย้
ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกาย ไม่คลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเพ้อคงมั่น คอยนับวันที่เธอกลับมา อ่ะทุกคนกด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  กดนะ
อย่าฟังเพลินอย่าฟังเพลิน
อย่าฟังเพลิน เหลืออีกสี่สิบบ้าน อีกสี่สิบบ้านอีกสี่สิบบ้าน อีกสี่สิบ เก้าสิบเก้าบาทครับ
เดี๋ยว
ว้าวขอบคุณครับที่เป็นกันได้ประวานด้วยร้องเพลง หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้น ฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอ ไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกาย ไม่คลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอ รักเธอเพ้อคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา จะรอคอยแต่เธอรักเธอเพ้อคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา อ่ะหนึ่งเพลงผ่านไปทุกคนกด หนึ่งเพลงผ่านไปทุกคนกด เป็นไง เป็นไง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณของขวัญด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณครบสามร้อยบ้านร้องให้อีกเพลงหนึ่งโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า
เหลือสามสิบสี่บาท
สามสิบสี่บ้าน อีกสามสิบสี่บ้านเท่านั้น เดี๋ยวจะร้องให้ฟังอีกเพลงหนึ่งโอเคไหมอยากฟังเพลงอะไรกลางหัวใจเหรอเธอคือดวงใจ
เออกลางหัวใจก็หลุด
เดี๋ยวเราให้ฟัง
แต่ต้องครบสามร้อยบาท
เอางี้สามร้อยบ้านร้อยฟังสองเพลงจบ
เนี่ย
ก่อนจะลงไลฟ์
เนี่ยไม่แคร์คานด้วยเอาเพลงเลย
อืมไม่แยกค่ะ
ถ้ายังไม่ครบสามร้อยบ้านฟังหนูไปก่อนจะรอคอย
ถ้าไม่อยากฟังรีบกด
รักเธอเธอคงมัน
ถ้าไม่อยากฟังรีบกดนะทุก
ทุกคนเร็ว
คอยนับ
คน
เหลืออีกเท่าไหร่น่ะยี่สิบเจ็ดบ้านปะ
วัน เห็นปะเขาไม่ได้อยากฟังหนู
เขารีบกดเลยทีนี้อีกยี่สิบเจ็ดบ้านค่ะ
อยากไปดี
ยี่สิบเจ็ดบ้านทุกคน
มีมัน รักคงมั่นใจแน่นอ
ขอกลับมาขายแล้ว
โอเค
น จะเคยทอน
ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนยังไม่กด
ฝากใจ
ทุกคนจะได้ฟังไทยอยู่อย่างนี้
เคย เศร้า
บอกทุกคนเลยว่าช่วยด้วย
อืม
ช่วยกดหน่อยทุกคน
กลางหัวใจเราให้ฟังให้ครบสามร้อยบ้านก่อนแล้วเราจะ
รักเธอเธอคงมันคอ
ทุกคนช่วยเราด้วยเถอะ
ยนับ รอเธอกลับมา
ทุกคน ไทยร้องหลบลิขสิทธิ์โอ้โห
อันนี้ไม่ได้แกล้งหลบนะหลบจริง
อันนี้ลองพยายามลองแล้วนะ
เร็ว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 ตอนนี้กี่แล้วแล้วเนาะเหลืออีกยี่สิบสามบ้านยี่สิบสามบ้านทุกคนยี่สิบสามบ้านหลับเหรอ
รอบัวลอย
ใช่รอเหมือนกัน
กำลังมาแล้ว
กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย
เอาฮันนี่เอาอย่าง
คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป
แล้วพี่ทูนนอน
เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน
วันนี้คนที่มันคุ้นเคย
คืนนี้คืนนี้เธอรู้เลย
โอ้ขอบแบบหลายเพลงอ่ะ จริงแต่ให้ครบให้ครบสามร้อยบ้านก่อนมาถ้าครบโอ้เหลือยี่สิบบ้าน
เดี๋ยวทุกคน
อีกยี่สิบบ้าน
เท่านั้น
ถ้าทุกคนไม่ทำให้ครบยี่สิบบ้านก็จะได้ฟังเวอร์ชั่นของไทย กามหัวใจ
วันนี้ ยังมีกันและกัน หรือว่ามันไม่ใช่ฉันรักเธอหมดใจ แต่เธอรักกันอยู่ไหมแค่อยากรู
สิบเจ็ด้บ้าน
สิบเจ็ดบ้าน สามร้อยบ้านวันนี้ ร้องไงวะ อ๋อมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าร้อง สองคน
อืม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 
โอ้โอ้โอ้
แพรมาส่งอะไรมาให้ดูอีก
เดี๋ยวลอง
ดูแพรมาส่ง ดู แพรมาส่งให้หนูดูว่าถามว่าแม่เสียงหนูโอเคเปล่า
เหมือนยัง คน มันเดินคนละทาง
พี่โดน ใครร้องอะ
ใครวะ
มันเป็นเหมือนแอปอะ
ไอ้ เหลือยังเหมือนคนที่ไม่รู้จักกัน
สิบสี่บ้าน
เธอ อีก
แปดบ้าน
อีกแปดบ้าน
เท่านั้นแหละ
สุดท้ายแล้ว
อีกแปดบ้านสุดท้ายมาอีกแปดบ้านบ้านสุดท้ายมา
ไม่โทษด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เหมือนเป็น แปดบ้านสุดท้าย แปดบ้านสุดท้ายพอแล้ว
ไม่ต้องบินให้สูง
ให้สูงย่างไข่เข้า
อย่างใครเขา เพราะเราอ้วนบินไม่ขึ้น
เรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไร หากวันใด ไม่เห็นดวงดาว เพียงเลี้ยวไปไม่เจอ เพียงเพลอกระพริบตา รู้ไหมว่าฉันแทบจะขาดใจ วอนเฝ้าวอน แสงตะวัน ขออย่าพลันเลือนดับจากฉันไป
เวลาลองกดโอนเนี่ยกดแบบ ทำอะไรอ่ะ
อยากจะบอกว่ารัก
มันไม่ครบทุกอันกดโอน
รักเธอ เธอได้ยิน
สองพันกว่า
หรือยังฟังสิฟัง ว่ามันมากล้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
เหี้ย เอามา
แล้วกำลังร้องกัน หนูกำลังร้องเพลงกันว่าแล้วสายตากำลังแบบว่าอินกับเพลงอยู่ปุ๊บหันแบบไปดูตรงเนี้ย
เพลินจัดอ่ะ
พี่ทุนแบบหาวอะ
ทำไม
แต่มันก็สวย
อุ้ยขอบคุณครับ
ต้องมีแบบห้องนอนมินิมอลอ่ะ ฉันอยากได้ห้องนอน
พี่ทุนกำลังห่าวเลยอะ
เตียงมันเตี้ยเกิน
ครบยัง
ค่าสี่
โอ้ยสี่บ้านทุกคน
ค่ะสี่บ้าน
สี่บ้านเองทุกคนนะเนี่ย
อีกสี่บ้านทุกคนปิดให้หน่อย
เฮ้ยว่าแบบนั้นนะ
เนี่ยจะเอาประมาณนี้
เออเออเตียง
ปิดให้หน่อย
เพราะว่ามันจะมีมีแถบอันนี้ให้เธอด้วย
ปิดให้หน่อยครับ ปิดให้หน่อยครับสี่บ้าน สี่บ้านปิดให้หน่อยนะครับ
ห้าพันกว่าบาทเธอรู้ปะ
ทุกคนเอาไปใช้เถอะไม่ผิดหวัง
จริง
จริง
ไม่เกี่ยวอันนี้นะ
อืม
ถ้าแค่เตียงเนี่ยประมาณห้าพัน เป็นไหนนะ
โอ้โหห้าพัน
แค่เตียงเนี่ย
ที่นอน
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขาอีกสามบ้าน
ต้องซื้อรู้ได้ปะ
ฉันตามติดเธอเหงาไม่รู้จะเอายังไง
ได้ไหม
แต่ดูเตียงแต่ดูเตียงนี้ว่าอันนี้อะไม่รู้น่าจะมินิมอล
โอ้ โอ้พระเอกไม่มีตา โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โอ้ เย้ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ แล้วมันเรื่องอะไร
ตอนนี้
รักต้องใส่ใจ ที่ยังไม่มีตาแต่ว่าน่ารักมาก จริง เหมือนเดิม ฮะ เห็นน้องลงมาให้เธอแล้วก็ อันนี้จะฟันน่ารักนะคะเนี่ย
ไป บอกว่า เท่าไหร่
ก็พี่นุ่น ไม่ดีว่า สีชมพูข้างในอ่ะ มันจะมีสองอันที่เป็นในตัวปรับนะ
หนูบอกว่าให้หนึ่งทายแล้วขอเพลงได้ไหม เพลงอะไรอ่ะให้หนูร้องเพลงอะไร มาเดี๋ยวส่งท้ายกับเพลงนี้ โอเคไม่ใช่
ดูกล้องไหมดูกล้องก่อน
มา เดี๋ยวเอาให้ดูพี่นี่พี่นี่ฟังเพลงอะไรคะ มา โอเค เพลงอะไรก็ได้ให้น้องร้องเพลงอะไรดีนะ เพลงอะไรดีนะเพลงอะไรดีนะพี่นี่ขอมา
พี่พี่พี่มาก่อนเดี๋ยวถ้าถูกใจอันไหนลองมัน
เออ
เป็นตัวเลือก
ใช่ พี่นี่อยากฟังเพลงลาย พี่พี่นี่ คลื่นเหรอเอาคลื่นไหม อ่ะถ้างั้น ถ้างั้น ส่งเพลงนี่ก็พิมพ์ เอาเพลงใหม่ๆนะคลื่นแล้วกัน มาเดี๋ยวลองให้ฟังนะครับ